ทวีวัฒนา-กาญจนาภิเษกซอยสี่นะครับ เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเรารอ ที่จะอยู่ติดคลองบางน้อยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวา ซอย ทวีวัฒนา-กาญจนาภิเษกซอยสี่ก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนของกทม กว้างก็ประมาณมาตรฐานของกทมก็น่าจะประมาณหกเมตร เป็นถนนลาดยางไปถึงสุดซอยเลยถึงที่เลยนะครับ ติดไฟแดง ไฟเขียวแล้วนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ก็จะเป็นต้นต้นทางของถนนทวีวัฒนา-กาญจนาภิเษกนะครับ ซอยที่สี่ก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือข้างหน้าเดี๋ยวผมค่อยๆวิ่งเดี๋ยววิ่งเลย ต้องคอยดูนิดนึงนะครับป้าย นี่สี่ทับหนึ่ง ซอยข้างหน้านี้นะครับซอยสี่ ก็คือป้ายก็จะเขียนไว้นี่นะครับ ทวีวัฒนา-กาญจนาภิเษกสี่ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นถนน ลาดยางแอสฟัลต์นะครับ ถนนลาดยางแอสฟัลต์ จากหน้าปากซอยตรงนี้ไปถึงที่ ก็จะมีบ้านเรือนอยู่นะครับเห็นไหมครับมีบ้านเรือน อยู่ เป็นระยะระยะ มีบ้านเรือนอยู่เป็นระยะระยะนะครับ เป็นถนนของกทม จากปากซอยถึงที่ ก็น่าจะประมาณสักห้าร้อยเมตร น่าจะประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนของกทมนะครับ มีทั้งบ้านเช่า มีทั้งที่ดินเปล่ายังมี มีบ้านไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับเพราะว่า เป็น ที่ส่วนบุคคลจะเป็นส่วนใหญ่ ก็มีทั้งรับฝากขายมีป้ายรับฝากขายมีป้ายประกาศขาย ประปรายนะครับพอถึงตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยวหักศอกนิดนึงนะครับเป็นเลี้ยวหักศอกนิดนึง ก่อนที่จะถึงคลองบางน้อย เลี้ยวหักศอกตรงนี้นิดนึงเป็นรูป ตัว L หันหันหน้าชนกัน นะครับข้างหน้าเราก็จะถึงคลองบางน้อยแล้วนะครับสุดซอยพอดี ที่ดินก็จะอยู่ติดกับคลองบางน้อยนะครับ หน้าถนนกับหน้าคลองก็จะประมาณ เกือบเกือบสี่สิบเมตร เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นสี่เหลี่ยมซ้ายมือและขวามือก่อนที่จะถึงที่นี่ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่มากนะครับ เนื้อที่น่าจะประมาณตกหนึ่งไร่ ถึงแล้วนะครับ นี่คือที่ดินที่เราจะประกาศขายนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวา เป็นที่ของเพื่อนผมเอง อ่า สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ที่ดินแปลงนี้ที่เราประกาศขาย ติดป้ายประกาศแล้วนะครับ ที่ของเพื่อนผมเอง วันนี้มาติดป้ายประกาศ ให้ดูป้ายประกาศนะครับ ยังไงอะ <laughs> นี่นะครับ ประกาศขายที่ดินแปลงนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวา ตารางวาละ สี่หมื่นสองพัน บาทนะ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า Lungnan นะครับ ผมเองครับ เป็นเพื่อนกับเจ้าของที่ครับ ประกาศขายนะครับ ที่แปลงนี้ นี่คือสภาพโดยรวมของพื้นที่นะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่คือด้านหน้าถนนนะครับ ประมาณ สี่สิบ เมตร กว้างประมาณ สี่สิบ เมตร เป็นที่ว่างเปล่านะครับ ต้นไม้ก็ขึ้นปกคลุม เป็นต้นกฐินนะครับ นี่คือถนน ยังไม่ได้ราดยางนะครับ เพราะว่าตรงบริเวณนี้ที่ติดริมคลองนี่ ยังไม่ได้มีบ้านเรือน ต้องไปขออนุญาตปลูกบ้านเรือนหรือว่า เอ่อทำผลประโยชน์นะครับ ทางกทมจึงจะ ดำเนินการให้นะครับ ตรงข้างหน้านั่นก็คือบ้านฝั่งตรงข้ามริมฝั่งคลอง บางน้อยนะครับ นี่คือคลองบางน้อย ที่ดินติดกับคลองบางน้อยเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศบริเวณริมคลองบางน้อย ต้องค่อยๆเดินนิดหนึ่งเพราะว่าถนนยังไม่ได้ต่อกับทางปูน ทางปูนเป็นทางสาธารณะของกทมนะครับ นี่คือสภาพของคลองบางน้อยนะครับ น้ำเต็มลำคลอง ติดป้ายไว้ทางด้าน หน้าคลองนี่อีกป้ายหนึ่ง เอ่อทางด้าน ริมฝั่งคลองก็ จะกว้างประมาณ สามสิบ กว่าเมตรนะครับ สามสิบ กว่าเมตร เกือบ สี่สิบ เมตร พื้นที่รวมๆแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ เป็นประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัส หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวาโดยประมาณนะครับ เวลาขายเราก็มารังวัดกันอีกทีนึงว่า มันขาดหรือเกิน ซื้อขายกันตามตามจริงนะครับ นี่คือบริเวณมีริมเขื่อนนะครับ เขื่อนเป็นเขื่อนปูน เอ่อพอดี ต้นหญ้า ที่มันรก รุงรังขึ้นปกคลุมอยู่มองไม่เห็น เมื่อกี้ผมไปติดป้ายก็ประมาณว่าเป็นเขื่อนปูน ตอกไม่ลง ต้องตอกเลยเข้าไปอีกนิดนะครับ นี่คือบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ เขื่อนก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณเดียวกับบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่ามีบ้านก็จะได้ ทำถนนมาเหมือนกับ บ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราก็จะได้พื้นที่ เกือบจะเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงที่บริเวณ ถนน หน้าริมถนน เพราะว่าไม่มีใครมาใช้ ฝั่งตรงข้ามนี่เขาก็ไม่ได้มีประตูอยู่ด้านนี้นะครับ ประตูเขายังอยู่ทางด้านนู้นเลยหลัง เลยหลังรถผมไปนู่น เพราะว่าพื้นที่เขาค่อนข้างเยอะ ตรงนี้เขาไม่มีประตูนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้ ถ้าเกิดว่าท่านใดซื้อไปก็จะได้เป็นเกือบเป็นที่ส่วนตัวเลย สามารถจอดรถจอดราอะไรได้ โดยที่ไม่มีใครมารบกวนนะครับ ให้ดูอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ นี่คือสถานที่ที่ประกาศขายไว้ เป็นที่เพื่อนผมเองนะครับ สามารถต่อรองกันได้ หรือจะพูดคุยกับเจ้าของเลยก็ได้ ผมยินดีนะครับ